รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Kids ดีเวทีของเด็กดีและเด็กเก่งค่ะ รายการของเรานะคะ เปิดโอกาสให้น้องๆ ได้มาแสดงความสามารถค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้องรำทำเพลงนะคะ การอนุรักษ์สืบสานศิลปะวัฒนธรรม การแสดงฝีมือหัตถกรรมต่างๆ ค่ะ เพื่อแสดงให้เห็นว่าเด็กไทยมีศักยภาพ เป็นเด็กดีและเด็กเก่งค่ะ และวันนี้ค่ะน้องๆที่จะมาจะมาแสดงความสามารถให้เราได้รับชมในวันนี้นะคะ น้องๆมาจากศูนย์การเรียนฟ้อนและหัตถกรรม สารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ น้องๆจะแสดงอะไรน่ารักสวยงามน่าชมขนาดไหน ติดตามได้ในรายการ Kids ดีของเราค่ะ
พวงดอกไม้เบ่งบานหลายสี ดอกสารปี จุมปีกับสอน กุหลาบราตรี มาลีหอมอ่อน ดอกมะลิซ้อนดอกผู้ระหง เอื้องพึ่งเอื้องแสะ บ้านอยู่ในดง ดอกบัวระวง กาลงจางหนาว จางแดงตายเหินเอื้องเงินดอกเป่า ตะเคียนดูแงะ เอื้องแสะเอื้องสา พึ่งปูมิน บินสอดไปมา สอดสร้อยมาลา แหวกม่านใส่ย้อย ยามเมื่อได้ชม ม่วนใจบ่ น้อยแดนดงดอกสร้อย อันงามลุ่มน้ำปิงแม่ระมิง เขตคามเมืองบุญเมืองธรรม แต่ เน ดอกไม้ เบ่งบานหลายสี ดอกสารปี จุมปีกับสอน กุหลาบราตรี มาลีหอมอ่อน ดอกมะลิซ้อนดอกผู้ ระหง เอื้องพึ่งเอื้องแสะ บ้านอยู่ใน ดง ดอกบัวระวง กาลงจางนาว จางแดงตายเหินเอื้องเงินดอกเป่า ตะเคียนดูแงะ เอื้องแสะเอื้องสา พึ่งปูมิน บินสอดไปมา สอดสร้อยมาลา แหวกม่านใส่ย้อย ยามเมื่อได้ชม ม่วนใจบ่น้อยแดนดงดอกสร้อย อันงามลุ่มน้ำปิงแม่ระมิง เขตคามเมืองบุญเมืองธรรม แต่ เน
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมการแสดงฟ้อนจากน้องๆศูนย์หัตถกรรมการเรียนฟ้อนและหัตถกรรมสารภีเชียงใหม่ค่ะต้องบอกว่าน้องๆน่ารักมากๆเลยนะคะในเรื่องของการฟ้อนอาจจะเห็นตัวเล็กๆน้อยๆก็สามารถแสดงฟ้อนได้ค่ะและวันนี้ค่ะทางรายการของเราก็ได้รับเกียรติจากน้องๆนะคะแล้วก็ครูผู้ฝึกสอนค่ะรวมถึงพ่อครูแม่ครูที่ร่วมกันสอนน้องๆในเรื่องของการแสดงแล้วก็มีการหัตถกรรมในวันนี้ด้วยค่ะซึ่งเดี๋ยวจะให้น้องๆตัวแทนนะคะแนะนำตัวค่ะส่วนสำหรับครูผู้ฝึกสอนค่ะนั่งอยู่ข้างกิฟแล้วนะคะครูหนิงค่ะคุณครูทิติลักษณ์วันวงศ์เป็นครูผู้ฝึกสอนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อครูแม่ครูแล้วก็น้องๆด้วยนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ
อาอา
สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้โหวันนี้รู้สึกว่าห้องส่งของเราอบอุ่นมากๆเลยนะคะอันนี้เป็นทีมงาน
ค่ะอบอุ่นมาก ทีมงาน ใช่ค่ะ
ที่สอน
ใช่ค่ะ
น้องๆด้วยใช่ไหมคะครูหนิง
ค่ะ ทั้งหัตถกรรม แล้วก็เรื่องการฟ้อนด้วยค่ะ
โอ้แล้วก็ที่เราเห็นฟ้อนไปเมื่อสักครู่นี้เป็นการฟ้อนอะไรคะครูหนิง
การฟ้อนแม่ละมิงเจ้า
แม่ระมิงชุดแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ชุดที่สองเป็น
ชุดที่สองคือการฟ้อนดอกเจิงซอเจ้า
อืมเราจะเห็นว่าแปลกมากๆเลยนะคะฟ้อนดอกเจิงซอ ดอกเจิงซอนี่นี่นี่คืออะไรคะคุณหนิง
ดอกเจิงซอคือ อ่า ประวัติมาจากอุตรดิตถ์ค่ะ
ค่ะ
เป็น อ่า การฟ้อนของชาวเมืองลับแล ซึ่งสมัยนี้จะบ่ค่อยมี
อืม
และบ่ค่อยเห็นแล้วอะเจ้าเนาะ
อ๋อค่ะ
เราอยากจะอนุรักษ์วัฒนธรรมตรงนี้ไว้อะเจ้า แล้วก็ อ่า จะได้บ่สูญหายไปกับ
ค่ะ
อ่า เยาวชนรุ่นใหม่ๆอะเจ้า
อืมครูหนิงก็เลยเอาใบ
ใบโกศลเจ้า
โกศลมาประยุกต์แล้วก็สอนน้องๆใช่ไหมคะ
แม่นเจ้า
อ่าอันนี้ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะน้องๆทั้งสามคนก็เป็นตัวแทนจริงๆก็มีน้องตัวเล็กตัวน้อยที่ฟ้อนรำด้วยอายุ
ห้าขวบค่ะ
ห้าขวบนะคะ
เจ้า
รำได้ด้วยเก่งนะคะถือว่าน้องได้มีแบบพัฒนาการเนาะในเรื่องของการรำการอนุรักษ์เดี๋ยวให้น้องๆทั้งสามคนแนะนำตัวกันก่อนยังไม่ได้รู้จักชื่อเลยอันนี้เป็นน้องๆตัวแทนของกลุ่มศูนย์การเรียนหัตถการเรียนฟ้อนและหัตถกรรมนะคะ
รำได้เจ้า
น้องคนแรกเลยค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนลินนิภาศรีธรรม อายุ เก้า ขวบ ชื่อเล่นชื่อน้องแก้มค่ะ
น้องแก้มนะคะคนที่สองล่ะคะ
สวัสดีเจ้า น้องชื่อเด็กหญิงปาริฉัตร อุ่นแก้ว ชื่อเล่นชื่อน้องฟ้าใส อายุ สิบ ขวบ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เจ้า
น้องฟ้าใสนะคะอ่าและอีกคนนึงล่ะคะ
เจ้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปาชีวาจันทมงคล ชื่อเล่นชื่อน้องนาวาค่ะ อายุ สิบ ปี อยู่โรงเรียนวิชัยวิทยา จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าค่ะ
อื มก็น้องๆอายุไล่กันเลยนะคะแสดงว่าอยู่กันคนละที่นี่คือน้องๆนี่เขามารวมกลุ่มกันได้ยังไงคะ
เจ้า อ่า ดูจากในเพจเจ้า
อ๋อมีเพจนะคะ
ทางเพจของศูนย์เจ้า
ค่ะ แสดงว่าหนูสนใจด้วยหรือเปล่าคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่แนะนำมา
คุณพ่อคุณแม่แนะนำ
อืม
อ๋อแล้วหนูก็อยากเรียนด้วยใช่ไหมคะ
สนใจ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออทำไมถึงอยากเรียนรำล่ะคะ
อยากรำเป็นเจ้า
อยากรำเป็นเจ้าคนอื่นล่ะชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบค่ะ
ชอบด้วยอ่ามีใจรักคืออยากจะรำให้สวย
ใช่ค่ะ
แล้วเคยรำเป็นรำเป็นมาก่อนไหมคะ
รำเป็นมาก่อน
เคยค่ะ
อ๋อรำเป็นมาก่อนแล้วด้วยเอาถ้าเรารำเป็นแล้วทำไมถึงมาเรียนอีกล่ะคะ
ค่ะ เพราะว่าหนูอยากเรียนรู้เพิ่มเติมค่ะ
เพราะว่าอยาก อยากเรียนให้เก่งขึ้นค่ะ
อ๋อ อืมเรียนให้เก่งขึ้นก็เลยอยากมาเรียนเพิ่มเติมใช่ไหมคะแล้วก็ไปเรียนนี่คือหนูไปเรียนช่วงไหนคะ
ค่ะ
ช่วงหลังเลิกเรียนค่ะ
อ๋อไปหลังเลิกเรียนก็คือเรียนเสร็จแล้วแสดงว่าอย่างนี้ต้องต้องทำการบ้านก่อนไหม
ก็พอเรียนเสร็จใช่ไหมคะ ก็อาจจะกลับมาเก็บของก่อนค่ะ แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็มาเรียนค่ะ
อ๋อแล้วก็ไปเรียน
ค่ะ เพราะอยู่ใกล้บ้านด้วย
แล้ว อ๋ออยู่ใกล้บ้านไม่ไม่ไกลบ้านน้องๆค่ะอ๋อแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่พอรู้จักแล้วก็ไม่ไกลบ้านเขาก็แนะนำให้เรามาเรียนกับครูหนิงใช่ไหมคะ
ไม่ไกลค่ะ เจ้า
ครูหนิงดุไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ดุเหรอจริงนะ
จริงค่ะ
เออแต่แอบได้ยินเสียงผู้ปกครองหัวเราะอะ <laughs> ไม่ดุเนาะ
ไม่ดุค่ะ
เออแสดงว่าใจดีการการเรียนการสอนยากไหมคะครูหนิงสอนน้องๆตั้งแต่ห้าขวบแบบนี้ขึ้นไป
บ่ยากเจ้า เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่าเด็กคนไหน อ่า มีความสามารถประมาณไหนอะเจ้า เราต้องวิเคราะห์เด็กก่อนที่จะสอนเจ้า
อ๋อแล้วอย่างนี้คือรับตั้งแต่ห้าขวบ
ห้าขวบเจ้า
ค่ะจนถึงกี่ขวบคะคุณหนิง
อ่า ผู้สูงอายุผู้ใหญ่เราก็รับเจ้า
อ๋อแสดงว่ามีรุ่น
ทั้งเด็กและผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ
อ๋อ แล้วอย่างนี้เรามีการเรียนรวมกันไหมคะ
อ่า บางครั้งเรียนรวมกันตั้งแต่แรกเนาะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะต้องดูว่า อ่า ศักยภาพของผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุและเด็กเป็นยังไง
อืมค่ะ
ถ้าสามารถเรียนรวมกันได้ไหม ได้ แล้วก็เรียนรวมกันค่ะ
ค่ะเป็นเป็นเพลงเดียวกัน
เพลงเดียวกันเจ้า
อ๋อแล้วเราก็สอนแต่อาจจะสอนแล้วอย่างน้องๆอย่างเงี้ยหนูได้มีเป็นแบบสอนน้องๆตัวเล็กๆไหม
ไม่ค่อยค่ะ
ช่วยครูไหม
ไม่ค่อยค่ะ
ไม่ไม่ได้ค่อยสอนอ๋อต้องแบบเหมือนกับว่าฉันก็ต้องเอาท่าฉันให้เป๊ะ
ไม่ค่อยค่ะ
เจ้า <laughs>
ก่อน <laughs> แล้วหนูไปไปเรียนด้วยแล้วก็มาเรียนฟ้อนรำด้วยเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยเหรอคือเรียนเสร็จแล้วก็มาอย่างนี้หนูแบ่งเวลายังไงคะ
กลับบ้านมาหนูก็จะเก็บของก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ไปเรียนกับ แล้วพอกลับถึงบ้านเนี่ยเราก็จะกินข้าว อาบน้ำ ทำการบ้านค่ะ แล้วก็ค่อยมาฝึกค่ะ
อืมแล้วคนอื่นล่ะคะเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เรียนของหนูเรียนช่วงวันเสาร์ค่ะ
อ๋อค่ะ ก็เรามีการทบทวนการเรียนก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ค่อยมา อืม โอ้ แล้วก็วันนี้มีการสาธิตการทำหัตถกรรม
ค่ะ
เรียกได้ว่ามีหลายอย่างเหมือนกันนะคะ อันนี้มีอะไรบ้างคะ
เจ้า มีการทำตะแหลวนะเจ้า ตะแหลวจะเป็น อ่า ความเชื่อของคนสมัยโบราณนะเจ้า ล้านนา
อัน อันนี้นะคะเนาะ เอาตะหลิวที่
แม่นเจ้า
เอ่อ ตะแหลว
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 <laughs>
<laughs> พิธีกรก็พูดผิดพูดถูก อ่ะ ตะแหลว อ่ะ ที่น้องตัวเล็กถือนี่นะคะ
เจ้า
อันนี้เรียกตะแหลว
เวียงพิงหยิบมาหนึ่งอันค่ะลูก
ตะแหลวจิ๋วเหรอคะ
เวียงพิงคะ หยิบสีแดงมาค่ะลูก
อ่า
สีแดงค่ะ
อ่า อัน
อ่า หยิบ หยิบมาเลยค่ะ
อ่า ตะแหลวจิ๋ว
เจ้า อ่า
อันนี้คือเรามีการสอน
แม่นเจ้า มีการสอนจะมีป้อครูนะเจ้า เป็นคนสอนทำตะแหลวนะเจ้า
อ๋อมีป้อครูสอนด้วย
เจ้า หยิบมาเลยค่ะลูก
อืม
เจ้า
คือ คือตะแหลวนี้เราเอาไว้ใช้ทำอะไรคะ
เป็นเครื่องรางของ ของขลังเองนะเจ้า
ค่ะ
อ่า เราสามารถพกติดตัวหรือว่าใช้แขวนกระเป๋า ใช้แขวนไว้ที่
อืม
อ่า ตรงประตูบ้านหรือหน้าต่างบ้านเนี่ยเจ้า
ค่ะ
ช่วยป้องกัน
อ๋อ
อ่า ภยันอันตรายต่างๆเนาะ อ่า
ค่ะ แล้วน้องๆเขาก็จะได้เรียนรู้ได้ทำได้ใช้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เดินมาค่ะ เจ้า
อ๋อ อันนี้ อันนี้เป็น เป็น เป็น สามารถ อันนี้มันเอาไปเป็นที่ระลึกได้
ที่ระลึกได้เจ้า
แต่จริงๆก็คือมีความเชื่อในเรื่องของการเป็นเครื่องราง
ป้องกันภยันตรายต่าง
อ่า ป้องกันเป็นความเชื่อของทางภาคเหนือเรานะคะ
ๆแม่นเจ้า เจ้า
ในเรื่องของตะแหลว แต่อันนี้เป็นตะแหลวจิ๋ว เราอาจจะเคยเห็นตามชุมชนที่เขาเป็นอันใหญ่หน่อย ใช่ไหมคะ จะอยู่ตามซุ้มประตู
เจ้า แม่นเจ้า
อ่า แบบนั้นนั่นเอง แต่ตอนนี้นะคะ ทางศูนย์การเรียนของครูหนิงนะคะ เขาได้นำมาทำเป็นแบบตะแหลวจิ๋ว
เจ้า
เออ สามารถเป็น เป็นแบบพกพาได้ เป็นที่ระลึกได้ แล้วพ่อครูก็สอนน้องๆ เหนื่อยก็เจ้าพ่อครู ละอ่อนสอนยากก่อ
<chuckles>
เออ นิดหน่อยเนาะ <laughs> ซ้ำตัวน้อยๆอย่างนี้ก็น่าจะนิดนึงแต่ว่า
เจ้า เราต้องฝึกตั้งแต่เด็กเจ้า
อ้อ แต่น้องก็ทำได้ ถือว่าเป็นการฝึกสมาธิด้วยนะคะ
แม่นเจ้า
อ๋อ นอกจาก นอกจากตะแหลวแล้วมีอะไรอีกคะคุณหนิง
นอกจากตะแหลวแล้วจะมี อ่า ดอกตอกนะเจ้า
อืม ค่ะ
จะทำมาจากไม้ไผ่นะเจ้า ดอกตอก
ค่ะ
หยิบมาค่ะพอใจ
อืม อันนี้ อันนี้นะคะ อันนี้คือดอกตอก
ดอกตอกนะเจ้า อ่า จะเป็นตัวนี้ค่ะ เราสามารถเอาไปทำเป็นเครื่องประดับนะเจ้า อย่างเช่นปิ่นแบบนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อ นี่นะคะ คุณ โอ้ คุณผู้ชม เอาทำเป็นดอกตอกเล็กๆแบบนี้ แล้วก็สามารถเอามาทำเป็น เป็น
ปิ่นค่ะ
ปิ่นปักผมเพื่อที่น้องๆก็จะได้เอาไปแสดงได้ด้วย
ปิ่นปัก เจ้า ได้เจ้า เป็นของที่ระลึกก็ได้เจ้า
อื เป็นของที่ระลึกก็ได้ อันนี้สวย สวยมาก
เอาไปประดับตกแต่งใส่แจกันประดับบ้านต่างๆเนี่ยประดับร้านอย่างนี้ก็ได้เจ้า
ๆค่ะ อันนี้ก็คือมีแม่ครูสอน
แม่นเจ้า
แสดงว่าแต่ละแขนงแต่ละอย่างเนี่ย
แตกต่างกันไปเจ้า
จะมีแม่ครูหรือว่าพ่อครูเฉพาะทาง
แม่นเจ้า ถูกต้องค่ะ
ที่เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นเป็นผู้สอน
แม่นเจ้า
อื้อหือ ถือว่าน้องๆได้เรียนรู้ในเรื่องของ อ่า หัตถกรรม ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ
แม่นเจ้าต้องฝึกตั้งแต่เด็กๆค่ะ
จะได้มีสมาธิด้วยแล้วก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยเนาะ
แม่นเจ้า ประโยชน์
น้องๆ คือเดี๋ยวนี้คือจะได้ไม่ต้องติดมือถือนะคะ อ่า นี่นะคะ โอ้ ต้องบอกว่าสวย
ถือว่า
มากๆเลยนะคะ อืม น้องก็มาเสียบ แต่อันนี้คือมันเหมือนกับว่าไปเสียบแจกัน
แม่นเจ้า เอาไปเสียบแจกันตกแต่งบ้านตกแต่งร้าน
ค่ะ อ่า นี่นะคะ
ค่ะ
ก็อย่างที่เราอาจจะเคยเห็น ถ้ายิ่งบ้านคนเหนือเนาะ มาปักๆนี้คือไม่ต้องดูแลรักษาไม่ ไม่ยากเลยเนาะ
เจ้า
อ่า ไม่ต้องรดน้ำนะคะ คุณผู้ชม แบบนี้ก็คือถือว่า เออ เอาไปขายก็ได้นะต่างชาติน่าจะชอบนะคะ
ได้เจ้า
แบบนี้ถือเป็นงานหัตถกรรมงานฝีมือ แล้วยิ่งมาจากน้องๆ
เจ้า
มาจากชุมชนก็เป็นถือว่าเป็นการนำรายได้เข้าสู่ชุมชนได้ด้วย
ได้เจ้า
ฝึกให้น้องๆ คือมีสมาธิมีรายได้ตั้งแต่เด็ก เขาจะได้รู้จักวิธีในการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งล่ะคะ
เจ้า
ครูหนิง
อีกอย่างหนึ่งคือเป็นการทำสวยดอกนะเจ้า
อ๋อ สวยดอกหรือว่ากรวยดอกไม้นั่นเองนะคะ
ยายไหมลุกขึ้นมาเลยค่ะ
อ๋อ
ยายไหมมาค่ะ
อย่างที่น้องเห็น
มาค่ะ
อันนี้
เดินมาค่ะ
อันนี้คือ
ยายไหมเดินมาทางนี้ค่ะลูก
การทำสวยดอกไม
การทำสวยดอก้เจ้า ทำมาจากใบตองเจ้า
อ่า อ่า อย่างนี้นะคะ ก็คือเอาไปวัด
แม่นเจ้าสามารถใช้ใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยค่ะ
เวลามีงาน ค่ะ
การทำบุญ หรือตกแต่งก็ได้นะเจ้า
อ่า ไปตกแต่งไปทำบุญ อย่างที่เราเห็นงานวันไหว้ครู งานบุญ งานวิสาขะ
ดำหัว
ดำหัวได้หมดเลยนะคะ
ได้เจ้า
แล้วน้องๆก็คือเราสอนจีบสอนกรวยแบบนี้เลย
สอนหมดเลยค่ะ
ก็จะมีคุณครูสอนอีกเช่นเดียวกัน
มีแม่ครูเปิ้นสอนเหมือนกันเจ้า
มีแม่ครู หนูหนูทำเป็นไหมคะ
ทำเป็นค่ะ
เออทำได้ ครูสอนเราก็เหมือนกับเรียนไปแต่ละอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอหนูเรียนแล้วหนูเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปตกแต่ง เอาไปไหว้ครูค่ะ
อืม เอาไปตกแต่งเอาไปไหว้ครู
เอาให้ คุณย่าเอาไปวัดค่ะ
โอ้โห ก็คือเหมือนกับว่าน้องๆพอเราเรียนจากศูนย์ หนูก็เอากลับบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วเอาไปให้คุณย่า แล้วก็ไปวัด โอ้โห คุณผู้ชม ถือว่าน่ารักมาก
เจ้า
ฝึก แล้วหนูก็บางทีคือน้องเขาก็ได้ไปวัดด้วย
แม่นเจ้า
แล้วมันเป็นความภูมิใจเนาะ
ทำ
ใช่ค่ะ
เพราะเราทำเองอะนะคะ
เอง
ภูมิใจที่แบบน้องๆได้มีการนำเสนอ เอาไปให้คุณย่า มาที่นี่คือได้ทั้งฟ้อน แล้วก็งานหัตถกรรมงานฝีมือด้วยนะคะ
หัตถกรรม เจ้า
เออ น่ารักจริงๆเลย นอกเหนือจากการทำสวยดอกแล้วอย่างอื่นหนูก็พอทำได้ไหมคะ ก็พอทำได้ค่อยๆเรียนรู้ไปทีละอย่างเนาะอ๋อแล้วแล้วอย่างตะแหลวจิ๋วอะไรแบบนี้หนูเอาไปทำอะไรบ้างคะ
ทำได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ตะแหลวจิ๋วก็เอาไป
เอาไป
ตกแต่ง
ให้เพื่อนเอาไป
เป็นที่ระลึกค่ะ
อาเอาไปที่ระลึกพอทำแล้วก็คือเอากลับบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ขายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมเอาไปเอาไปเป็นที่ระลึกเขาเอาไปฝากที่บ้าน
แม่นเจ้า ฝากเพื่อน
ฝากเพื่อนฝากที่บ้านอย่างงี้ก็น่ารักนะ
เจ้า
อย่างงี้ก็คือดึงดูดให้เพื่อนๆอยากมาด้วยไหมหนูได้ชักชวนเพื่อนๆไหมคะ
ไม่ค่อยค่ะ
เอาไหมหนูต้องชวนเพื่อนมาด้วยสิจะได้มาทำด้วยกันสนุก
แต่บางครั้งก็ชวนเพื่อนมา แต่ว่าเพื่อนก็ไม่ยอมมาค่ะ
อาค่ะ มันอาจจะไกลบ้านเขาเนาะ <laughs> งั้นหนูก็เอาที่หนูรู้เนี่ยไปสอนเพื่อนๆดีไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวจะให้หนูฝากถึงเพื่อนๆที่รับชมอยู่ทางบ้านหน่อยในเรื่องของการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ว่าแต่ละคนเนี่ยหนูใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ยังไงบ้างค่ะเริ่มจากคนแรกก่อนเลย
หนูก็จะเอาหนังสือมาอ่าน แล้วก็บางครั้งก็ซ้อมฟ้อนค่ะ
อืมหนังสือมาอ่านแล้วก็มีการซ้อมฟ้อนทบทวนบทเรียนไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้คือการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ของน้อง
น้องแก้ม
น้องแก้มนะคะอ่าคนต่อไปน้อง
ฟ้าใส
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 อ่ะค่ะ
เวลาว่างของหนูจะใช้เวลาทำงานบ้านเจ้า แล้วก็ซ้อมฟ้อนสักหนึ่งชั่วโมงเจ้า
อื้อฮือช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยนะคะแล้วก็มีการซ้อมฟ้อนหนูทบทวนหนังสือไหมคะ
ทบทวน
ทบทวนด้วยนะคะเก่งมากๆเลยไม่เหนื่อยเนาะ
ไม่เลยค่ะ
ถือว่าสนุกเนาะได้มาเจอเพื่อนๆด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เจ้า
อ๋อโอเคแล้วน้องนาวาล่ะคะ
ก็จะเวลาว่างของหนูก็จะอ่านหนังสือจากที่แอปพลิแอปพลิเคชันของโรงเรียนค่ะแล้วก็อาจจะซ้อมฟ้อนค่ะ
อืมค่ะ อืมเดี๋ยวนี้คือเขามีแอปพลิเคชันด้วยนะ
ค่ะ <chuckles>
เด็กๆคือได้หลายทางเออใช้แอปพลิเคชันแล้วหนูก็ยังมาทบทวนการฟ้อนการรำแล้วก็มาเรียนรู้ในเรื่องของฝีมือที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะ
อาคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ
เจ้า ต้องปลูกฝังตั้งแต่เล็ก ๆ นะเจ้า
ใช่แล้วอันนี้คือกิฟเห็นด้วยมากๆเลยยิ่งน้องตัวเล็กๆแบบนี้นะคะพอขนาดว่าตัวเล็กห้าขวบแบบเนี้ยได้ขนาดนี้แล้วพออายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยแปลว่าเขาก็จะพัฒนาฝีมือแล้วก็พัฒนาทักษะมากขึ้นอนาคตอาจจะเป็นคุณครูได้นะ
เจ้า <chuckles>
เอ อมาสอนน้องๆเนี่ยเห็นไหมมีการโพสท่าด้วยนะได้อยู่อ่าอันนี้ตะแหลวจิ๋วค่ะ <laughs> ตัวเล็กตัวน้อยน่ารักมากๆเลยนะคะครูหนิงคะแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านผู้ปกครองน้องๆอยากจะติดตามผลงานของเพื่อนๆหรือว่าสนใจที่อยากจะมาทั้งฟ้อนทั้งหัตถกรรมแบบนี้เขาจะต้องติดต่อช่องทางไหนบ้างคะครูหนิง
<chuckles> เจ้า ช่องทางการติดต่อ อ่า ศูนย์การสอนฟ้อนและหัตถกรรมสารภีนะเจ้า สามารถได้ติดตามได้ทางเพจ อ่า เฟซบุ๊ก นะเจ้า ชื่อเพจคือศูนย์การเรียนสอนฟ้อนและหัตถกรรมสารภีเชียงใหม่นะเจ้า หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ส อง หนึ่งเก้าหก สี่สองห้าห้า เจ้า
อ่า คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงสามารถไปติดต่อที่ครูหนิงได้ค่ะ ซึ่งครูหนิงเนี่ยไม่ได้มีแค่ฟ้อนรำนะคะ ก็จะมีฝีมืองานฝีมือต่างๆ อย่างที่เราได้เห็นเนี่ยแหละ ฝึกตั้งแต่เล็กๆ รับตั้งแต่ ห้า ขวบเลยทีเดียวนะคะสามารถไปเรียนกับคุณครูหนิงได้
เจ้า
โอ้วันนี้ต้องบอกว่ารายการของเราเนี่ยอบอุ่น <laughs> มีทั้งพ่อครูแม่ครูนะคะ คุณครูที่มาร่วมสอนน้องๆ แล้วก็มีน้องๆตัวเล็กๆ ที่เมื่อกี้ก็ได้มีการฟ้อนรำให้เราเห็น แล้วก็ยังมาทำงานฝีมือให้เราได้รับชมด้วยค่ะ
เจ้า
วันนี้ต้องขอบพระคุณผู้ร่วมทุกท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่
ค่ะ คุณผู้ชมคะ รายการ Kids ดีได้หมดเวลาลงแล้วค่ะ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรตอนอะไรนั้น อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ